โอ้โหดูคันดูคันดู โค้งเลยอ่ะ ตายตายตาย โอ้โหไม่ยอมขึ้นเลยตัวนี้โอ้โหไม่ยอมขึ้นเลย มันคือปลาอะไร มันคือปลาอะไร
มันได้ขึ้นมากลางน้ำเลย
ของผมก็กินกลางน้ำเหมือนกัน วันนี้เป็นวันของเราแล้ว ไม่เสียแรงที่แรกเลขที่แรกเวน
ไม่เสียแรงจริงๆ
ผมบอกบางเลยไงว่าจะมาลุยวันนี้เอ้ยบางสายบางเหรอ
อ๋อ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันมันอยู่ฝั่งนี้ จัดเลยจัดเลย
มาแล้ว มาแล้วตัวนี้ใหญ่เด้อหนักเลย ดึงไม่ขึ้นเลย นี่ครับผม สุดยอดครับ ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้นครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับแต่อย่างนี้ กดลงอย่างนี้น่าจะ นี่ปลาใหญ่ครับ รู้เลยอ่ะคันกดอยู่ที่เดิมเลยอ่ะ
วิ่งเลยของพี่เมื่อกี้นี่วิ่งเลย
ยังไม่เห็นตัวเลยครับ
มาแล้ว หางแข็งครับ หางแข็งไซโล
มาแล้วมาแล้ว
ไซโลครับ โอ้ยอินซีโอ้หางแข็ง โอ้โห หางแข็งไซโลครับ โอ้ นี่ครับ
แจ็คเวย์
เดี๋ยวนะ แจ็คเวยไซโลครับดูดูดูทุกคนดูใกล้ๆเอามาใกล้ๆเลยนี่ครับดูนี่ครับแจ็คเวยครับสองนี่ดูมันกินดูมันกัดนี่ครับ เต็มจอครับ โลขีดโลสองมีไหมครับตัวนี้ใหญ่มาก
เป็น